สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ อีหยังล่ะคุณลุง ลุงเป็นหยังลุง
กระเป๋าครับร้านครับ
ลุงเคนจะไปฮับหลานวาซาน ไปฮับนาริตะจ้าไปกรุงเทพจ้าลุงเคนจะไปกรุงเทพนะคะมึงค่ะ
ตั้งไว้ได้อยู่
ลุงเอานอนลงไม่สิบเดียงบ่
ยังว่าง
นี่วันนี้เราจะไปกรุงเทพกันนะคะ ขับรถตู้นะคะไปรถตู้ส่วนตัว เรามีรถตู้ส่วนตัวโอ้ยห่อน ว่าสิไปแตะเช้าแต่ละครั้งบ่ได้ไปเนาะจ้ะ ว่าสิไปแตะเช้าบ่ได้ไป ออกจากบ้านจักโมงบ่เดียวเนี่ย แล้วก็จะไปรับอันผู้ร่วมเดินทางเด้อจ้ะ ไปรับผู้ร่วมเดินทางเพราะว่าอัน ลุงเคียนเพิ่นเอาอัน สอนนั่นน่ะ
สอบเข้า โอ้หอนครับ
โอ้คือหอนแท้
ตาแต่เสาเลย
โอ้หอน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  นี่
ไอ้ดังตีตี
หืม
นี่คือดังตีตี
อ๋อเขาปิดประตูเนาะโอ้ยแดดแดดซ่อง แดดซ่องแดดซ่อง
ไป
ค่ะ
บ่ได้ตัวบ่ลืมหยังตัว
ไม่ยังลืมได้ละเขาจะจะเอาโทรศัพท์หรอวะ
เอาแล้ว
จ้าเราก็จะเดินทางไปกรุงเทพแต่ว่าตอนก่อนจะไปเขาก็จะไปหาอันอหย่าง
ลืมไปขับขี่แต่ว่า โอ้แต่เนี่ยนะ
ลุงเคียนเลยไปขับขี่ว่าซ่าน จ้าเดี๋ยวเขาก็จะไป หับ ผู้ร่วมเดินทางก่อนเด้อจ้าแล้วก็จะจะเดินทางต่อไปกรุงเทพนครกรุงเทพมหานครเลยกรุงเทพนครว่าซ่าน ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งนะคะว่าเราจะไปรับใครไปบ้างนะคะ ค่ะแล้วก็มาอันเฮา เฮาก็มาหอดผู้ผู้ผู้ร่วมเดินทางแล้วเนาะจ้านี่ มาหับอันอ้ายลุงเคียนเนาะจ้าเอาหน่อยกับเอาหมู อันเพิ่นไปอ้ายลุงเคียนเด้แต่ว่าอันเอิ้นเล่าอันเอิ้นอากับอาวเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นลูกพี่ลูกน้องอะนะจ้าเพิ่นเป็นอัน อันเสื้ออันเสื้อน้อง ก็เลยเอิ้นเพิ่นอาว เพราะว่าป้าแจ๋วมาบันคึมนี่เขาเจ้ามีแต่เอิ้นป้านะนะจ้า นะคะ ผู้ร่วมเดินทางของเรานะคะ เปิดด่านแล้วบ่ลุง
ไปไปเติมโทรศัพท์มันจังตะเบอร์ของกูมันก็ส่งมามาเติมรถ
อันใด
ท่านหานแล้วเรื่อง อัน โอ้ มึงก็ไปกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สกายสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซ่องสกายมักรอดด้วยจ้าเนี่ย
งานมากว่ากำลังจะเดินทางเลย
โอ๊ยเฮียแล้วอันนี้แค่นั้นเนี่ย
ว้าดของ
เอาไปให้นาริตานั่นไม่เยอะเนี่ย
ของของโอ้ของเพิ่น
ของหลาน
เอามันล่มด้วยนี่นะ
ของหลานของนาริตา
เออเอาขึ้นเออเอาตั้งขึ้นเออ
โอ้ตัวนี้ไม่อิง
เออ
ที่โอนให้เขาดอก
ก็ไปทางนั้นต้นนั้นไม่ทันละ มันจะตก
คือบลม
มันจังบ่ล่ม
เอากินเลยเราไปแก้ว
ดึงลงเลย
อันดึงเลยจ้ะ
คือร่องอยู่ในหม่องรถหลายๆมันสิบ่ลง
ค่ะเขาก็ออกจากบ้านอันบันขึ้นชาติแล้วค่ะว่าหันนี้ลุงเคนก็เอาเขาไปอันให้แม่กับกับกับเขาแล้วค่ะ อันนี้ค่ะก็มาหับ ซ่องสกายมักลอจ้าอันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
เอาหน่อยจ้า
อันพลครับมือสองสวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกราคาเมื่อสอง
โทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์เจอ
สารเฮียน
เอ้า
เอาสวัสดีมองใด
ไอ้เปียวโทรศัพท์ไปเอาตัวเนาะ
สาวไปรอบเนี่ย
โทษ
สวัสดีมองใดโอ้
โทษได้หลาย
ย
โอ้ตายแล้วมาโซ่เฟอร์
คือการผมกับเรื่องงานเหมือนกัน
โซ่เฟอร์ลืมโทรศัพท์
อะไรไอ้ถ่ายได้ตีหา
โซเฟอร์มือสองลืมโทรศัพท์บาท
โซ่เฟอร์มือสองลืมโทรศัพท์ สิหอดใส่นอกพอดีเนาะลืมแต่ว่าหันไอ้เคียนก็
เดี๋ยวนี้
เอาเจ้าชาติมองใด
ลืมเนี่ย
เออ
ไอ้เคียนเราลืมอัน
บ่ว่าแค่
เดี๋ยวดีป่ะ
เออเดี๋ยวนี้จอดนี่ก็ได้เดี๋ยวให้เกิดคิวไม่อายก็ได้
รถขี่ก็ไปเอารถ
ผมก็ขี่ไปเอาก็ได้นี่จังไหน
บ่ว่าจอดนี่ละ
เดี๋ยวมันมีคนอยู่
เดี๋ยวไปเอาก็ได้ข้าวเดียว
ขี่ไปเอารถข้าวเดียว
ยังไง ครับมันไปไปเห็นสัตว์ได้อยู่หรอ
จะชาติจะชาติมองใด
เดี๋ยวนี้ได้
คือจังสายชาติมาเบิดล่ะ
ไปสร้างห้อง
สกายถือมาอยู่บ่
เบิ่งหัน น้องกายเอาเสียงลงเด้อ
ว่าโดนเติบแล้วล่ะนี่เดี๋ยวนี้ใส่นี่ละควรนี่ละ
วันนี้เขาก็มีนี่
น้องกายสวัสดีครับ
สกายสวัสดีแล้วรอบรอบสองแล้ว
สกาย สวัสดีรอบสอง
สวัสดีรอบสองแล้วสกายก็สิว่าคือเห็นสวัสดีรู้เลย
คือให้อันสวัสดีดูสิมาเด้อ
โอ้มีทางว่านี่ผมไม่เคยมาเกี่ยวได้เสร็จ
โอ้ยรถมาสอนมาขี่มอไซค์มา
ทางลัดช่วยหน่อย
อืม
เลยเดี๋ยวนี้
ก็จะเดินทางไปหานาริตาจังเนาะจ้ะหานาริตะจังแสงทองฟินแลนด์ คือซื้อยากแต่บ่เนี่ย
เอามาแรกมันเพิ่นขึ้นเวทีบ่
แมน
อันเห็นอันอันป้ายอันแม่เพิ่นเอาลงมาหัน
ขึ้นเวทีคือตื่นแต่เช้าเท่าวันนี้ลูกเพิ่นมานอนคือ หรือลูกขี่แตกหรือแม่ขี่แตกแล้ว
เออ
โผดอันพากันโผดกาแฟโผดดีท็อก
อยากกินกาแฟอะไรมั้ง
อืม
ก็จะมาขออย่างไร มามารถมาแล้วรถมาแล้วสั่นอีแตก
ค่ะกะอย่าลืมนะจ้า ฝากช่องด้วย
บอกหยอกไม่อายนะก็จะไปจับ
อันป้าแจ๋วฝากช่องเลยนะค่ะช่องสกายมักเลาะจ้า
อย่าลืมด้วยค่ะฝากเนื้อฝากตัวนี้ด้วยค่ะสกายมากเลาะค่ะ
ช่องน้องใหม่มาแรง นี่ค่ะเจะของสองคนเสือเหลืองเนี่ย
เสือเหลืองๆหมดค่ะ
อย่าลืมเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้เพิ่นเด้อจ้า
เจ้าของช่อง
ช่องสกายมักเลาะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เพิ่งเฮ็ดเนาะ จักเฮ็ดจักเดือนเพิ่งอ่ะเหรอ
มันสิสองเดือนแล้วบ่
เพิ่นเพิ่งเฮ็ดได้สองเดือนจ้า อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องสกายมักเลาะเพิ่นก็จะเฮ็ดคลิปอันไปเที่ยวไปกินนี่นะคะเพิ่น เพิ่นมากินมาเที่ยวคือกันหาเลาะค่ะตอนนี้เฮาก็จะฮอดหมอชิตสองแล้วนะคะหมองแพรวพราวเพิ่นมาแสดง
บ่เลี้ยวไป
คอนเสิร์ตจ้า
ไปอีกไปอีกพูนพูน
เรามาถึงหมอชิตสองแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณจักโล อีกประมาณโลกว่าๆจ้ะ
หา เออประมาณโลกว่า
อีกโลกว่าเขาก็จะฮอดหมอชิตสอง เราก็จะไปหานาริตาเนาะจ้ะลุงเคนตื่นเต้นว่าจ้า ลุงเคนว่าการขับรถมา
อีกสี่ร้อยเมตร
<laughs> ก้อนเนียนอิงติ่ง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร หก
ลุงเคนเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นว่าใครแน่เพิ่นมีมือสมังว่าขับซอยถ้าสไตล์จะสิฮอดไส
นี่ละไฟเลี้ยวขวาน้องไป
<laughs> ลงทางอยู่ไสแล้วเนี่ย นี่เขาจะฮอดหมอชิตสองแล้วเนาะจ้า
อยากตื่น
ติดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
เขาก็เขาเขาเขาก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะจ้านี่เด้รถทัวร์รถบัสนี่ หมอชิตสองตัวนี้
ในทหารเวทีก็จะ
<laughs> นี่เด้อค่ะหมอชิต
ออกไปอีก
นี่เขาจะฮอดแล้วเนาะจ้ะ
อยู่ในหมอชิดนี่ได้บ่
แมนหมอชิตสอง นี่เดี๋ยวเขาก็จะไป ถึงนาริตะบ่ฮู้ว่านาริตะเพิ่นจะฮอดแล้วบ่เนาะค่ะเมื่อกี้ยังเบิ่งพอเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นอยู่บ้านอยู่เนาะจ้ะแต่แพรวพราวเพิ่นออกมาก่อนแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งแล้วจ้ะว่านาริตะมาถึงหรือยังนะคะ
ให้ลูกเปลี่ยนใครเอาไว้
ค่ะเบิ่งรถกำลังติด
เออเนี่ย
อะไร ไปนั่งดีๆไปนั่งดีๆไปนั่งดีๆลูกนะ
รถกำลังติดจ้ะ เอามาหอดหมอชิดสองนะคะนี่หมอชิดสองของแท้นี่มันมีแต่รถบัสมีแต่รถทัวร์คน
โอ้ย มาหลงยอดหมองติ
มีแต่รถบัสรถทัวร์
เออบ่
บ่บ่ไปไหน
เพิ่งอันนี้
เกี่ยวมันก็กันตัดออกได้อยู่
นี่แหละเขาก็ไปกลับรถมานี่จึงไปเข้าประตู
นี่จ้ะ หมอชิดสองรถทัวร์นะจ๊ะนี่ ใส่ทางเขาห้องอ่ะ
จักกลับรถมาใส่ละ
เพราะว่าไปยูเทิร์นกลับมา
น้องกายรถไฟเห็นไหมผมน้องกายรถไฟรถไฟนั่นน่ะ
เออ
นั่น
แต่ว่าเขาขี่
ขนตู้ไปนะ
เขาก็ขี่กายมองเดียวเขาจ้ะ
วิ วิโคตรยาว
นี่
ยาวเห็นไหมรถไฟนี่น่ะ
อุ้ย
รถไฟก็มีจ้ะคุณรถไฟรถไฟ
นี่ได้ยูเทิร์นนี่เลย
ทำไมยาวจัง
แม่นอยู่เทือนนี่ละ นี่ละ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ นี่เขาก็มายูเทิร์นก่อนนะจ๊ะ
เนี่ยทำไมรถไฟยาวจัง
เอาก็รถไฟก็ชื่อรถไฟ
รถ
รถนาริตะรถนาริตะ เขาขี่วนอยู่นี่แหละขี่วนหาเขาหาหมองจอดค่ะ
อยู่น้ำกล
ขี่ว่อนไปขี่ว่อนมา
ขี่วนหาหมองจอดพอกันก็รถนาริตะพอดีเลย นาริตะมารถตู้คันนี้นะคะ นี่นาริตะมารถตู้คันนี้
มันจะไปจอดอยู่
บิลลี่
เขาก็จะหาหมองจอดเนาะค่ะบ้าน หาที่จอดก็สิเอานาริตะไปลงก่อน แล้วก็สิย่างมาเอาลงมาเก็บบานเนี่ย นาริตะก็สิอยู่หลังเวที นี่หาที่จอดเลยค่ะ
แยกกระดอกสิไปอยู่ในไหนแต่
นี่ละห้องแอบเขานี่ละที่เนี่ย
นี่ห้าหมองจอดจอด
เขาจอดแค่เฮาแต่สัตว์
นี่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 ละนี่ละนี่ละ
พวกเขานี้เลยเฮานี่
แม่นเขานี่เลยนี่
อืมนี่เราจอดนี่เลย
บ่จอดหม้องเก่าบ่
เออ วิ
มันมอทางเขาทางออก
เออ
ค่ะตอนนี้กะมาหอดแล้วเด้อจ้ามาหอดแล้วกะหาหมองย่างเรียนกรุงเทพพัทยามาลูกไทยร่วง เรียนมาส้มอยู่กรุงเทพ ชมวิวกรุงเทพวัดสันค่ะเบิ่งรถ รถค่ะมาหารอซื้อแนวกินจ้า มารอซื้อแนวกินนะจ้า เดี๋ยวจะไปหานาริตาไปหาซื้อแนวกินก่อนจ้า พาไปชมเวที นี่เวทีเรา
พูดดีๆยกแม่ร้องค้างเลย รู้ว่าปาก
ค่ะเวที มาถึงเวทีแล้วนะคะ
อะไร
ถึงเวทีแล้วค่ะเดินกว้างกว้าง นาริตะจัง นาริตะจังจอดรถแล้วจ้า ตาจังจอดรถแล้วนะคะ จ้าเอ อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลานหลับพี่น้องหลานหลับ
โอ้ย
รับ
รับบ่
อย่างเกาะเขาจะว่าให้จอด ป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
โอ้ยนาริตาหลับ ป้าแอนสวัสดีค่ะ นาริตาหลับประสันจ้า ค่ะกับมาหอดอัน มาหอดอันร้านแล้วเนาะค่ะนี่มาหอดนาริตาแล้วเนาะจ้ะ มาหอดนาริตาแล้วนะคะนี่นาริตากำลังหลับค่ะ นี่นาริตะจังของป้านอนหลับ <laughs> นี่ อะไรที่เราลูก นี่นาริตะจัง พี่สกายมาเฝ้าน้องเหรอคะ สวัสดีครับสวัสดีสามรอบแล้วมาเนี่ย <laughs> น้องนอนหลับค่ะนาริตาหลับ กะตอนนี้กะมารอขึ้นเวทีเนาะจ้ะพวกมันจะมาหอดกะกะลวงมาอยู่อยู่นี่เลยนะจ้ะเดี๋ยวไปเอามอนหอยรถ มาหอดแล้วกะลวงมาหาหลานเลยจ้ะเพราะว่าได้เข้าบ้านเลยเนาะจ้ะ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยก็มาแวะหานาริตาจังก่อนจ้านี่เบิ่งเพิ่นนอน ดูคนสวยหลับค่ะ นี่ดูหน้าชัดๆไม่ได้เห็นกันหลายวันคิดถึงจังเลย นี่นาริตะจัง อืม
ไม่หนาว
น้องหลับค่ะ
ไม่หนาว
น้องไม่หนาวครับลงค่ะเลย น้องเขานอน นอนในรถ นอนในรถ <laughs> นี่นะคะการตอนนี้ก็อยู่หมอชิดสองเนาะค่ะก็มาฮอดงานแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าสั่นก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวให้น้องนอนเนาะจ้ะให้ให้นาริตาหลับก่อนให้นาริตานอนโอ้หลับว่าสั่นให้นาริตาตื่นก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวจะอันมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย